เด็กรุ่นก่อนกับเด็กรุ่นเราต่างกันไหม
ต่างกัน
โอเคต่างกันเด็กรุ่นเก่าเชื่อฟังพ่อแม่ เด็กรุ่นใหม่หัวแข็ง เด็กพวกนี้ 12 ชั่วโมงจะอยู่กับโซเชียล เด็กหัวแข็งเราจะต้องล้างเท้าเขาด้วยน้ำแข็งเขาไปลงนามาใช่ไหม ไอ้ความแข็งจะได้อ่อนลงเนี่ย แมนบอ
แม่นแล้ว
<laughs> จำไว้นะ <laughs> เด็กหัวแข็งต้องล้างด้วยน้ำแข็งแม่นบอ
แม่นแล้ว
ข่าวดีดี
กับพี่คำรณ
ขอบคุณพี่ป้านาอาขอบใจน้องยาการด่าหน้ามน ขอบคุณที่เป็นกันเองครับแฟนแฟนเพลงของผมคำรณ
วันนี้ผมรู้สึกเป็นเกียรติและก็ยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับที่ได้มีโอกาสมาเป็นประธานในพิธีเปิด โครงการการทำนาข้าวเกษตรอินทรีย์ การทำมาหากินรักผืนนาในวันนี้ ข้าวมีความสำคัญต่อการดำรงชีพของทุกคน และกว่าจะได้ข้าวจากนามายังทุกคนนั้นก็จะต้องมีการผ่านกระบวนการต่างๆหลากหลายขั้นตอน ด้วยความยากลำบาก จนมีผู้ให้ขนานนามกับชาวนาไว้ว่าชาวนาคือกระดูกสันหลังของชาติ โครงการนี้ทำให้นักเรียนเกิดความตระหนักและความภาคภูมิใจในอาชีพชาวนา เพิ่มมากขึ้นอีกทั้งยังเป็นการส่งเสริมให้นักเรียน ได้เข้าใจหลักการทำนาการปลูกข้าวเรียนรู้เทคนิควิธีการสำคัญ และได้เรียนรู้จากประสบการณ์จริง โอกาสนี้ต้องขอขอบคุณท่านผู้อำนวยการโรงเรียนคณะครูบุคลากรทางการศึกษานักเรียนโรงเรียนการทำมาหากินวัดโพเฉลิมรักอนุสรณ์วันเด็กแห่งชาติปี 2537 ทุกท่านซึ่งเป็นเจ้าภาพหลักในการจัดกิจกรรมในครั้งนี้และท้ายสุดนี้ผมขออวยพรให้การจัดงานกิจกรรม ในวันนี้บรรลุตามวัตถุประสงค์ ทุกประการบัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้วขอเปิดโครงการ การทำนาข้าวเกษตรอินทรีย์ณบัดนี้ครับ
เหมือนอันเนี้ยมันเหมือนเสริมทำให้เด็กได้เรียนรู้เพิ่มเพราะเด็กสมัยเนี้ยมันจะไม่ค่อยรู้จักความ
เสริม อ่า เนาะเม็ดข้าวมาจากไหนก็ไม่รู้
ใช่ใช่ ใช่
อาชีพนู่นนี่อะไรก็ไม่รู้แต่ตรงนี้
ใช่ค่ะ
ถือว่าเป็นสิ่งดีที่เขาเสริมเข้ามาใน
ใช่เหมือนเสริมเข้ามาค่ะ เพราะหลัก หลักๆมันก็มีวิชาหลัก
ถูกต้องมีเหมือนกัน
พื้นฐานเหมือนกันทุกคนใช่
มีเหมือนกันใช่เพราะว่าเรียนเหมือนกัน
อันนี้เหมือนก็เสริม
ก็โรงเรียนอื่นเขาก็เรียนตลอดแต่เรียนผ่านมาเอาลูกมาดายหญ้ามาถากหญ้าอย่างเงี้ยรู้สึกไง
ใช่ ก็ ปกตินะคะเพราะว่าหนูก็เรียนที่นี่เหมือนกัน
อ๋อเรียนนี่เหมือนกัน
ค่ะเรียนที่นี่แต่ก่อนเด็กมี200-300คนเพราะแต่ก่อนแบบเปิดใหม่ๆท่านดรโกวิทเขายังอยู่ไงก็เด็กจะเยอะ
ส่งลูกเลย แต่สรุปว่าเรายังพึงพอใจแต่อนาคตอีกน้อยลงน้อยลงเนี่ยทุกอย่างจะจบไหม
ครูพอ
คิดว่า
ถ้าไม่มีเด็กก็จบอะเนาะปอนเนาะเออ
ก็คงจะจบแล้วค่ะ
ก็คงต้องอย่างนั้น
เพราะผู้ปกครองก็คงจะไม่มีเด็กมา
อ่าใช่
เศรษฐกิจแบบนี้
ก็ต้อง ให้ผู้ใหญ่ต้องคิดนะ
ค่ะ
ว่าถ้ามันเป็นอย่างนี้ไป
ค่ะ
วันนี้เป็นเรื่องดีๆนะครับที่เกิดขึ้นณโรงเรียนทำมาหากินวัดโพเฉลิมรักษ์นะครับซึ่งท่านอดีตปลัดกระทรวงศึกษาธิการนะครับ ท่านได้มอบนโยบายนี้ไว้ให้กับกระทรวงและก็ปฏิบัติสืบกันมา ตอนนี้เราเข้ามาที่โรงเรียนแล้วก็เป็นการอนุรักษ์ฟื้นฟูการทำนาไทย ในรูปแบบที่เรียกว่า นย
นายโยน
นย
นายโยน
เพิ่งโยนเมื่อกี้ยังจำไม่ได้นายโยน ก็เรียนถามท่านผอ. ว่า นาโยนมันจะดีกว่านาทั่วไปยังไงครับ
กับวันนี้ก็ถือว่าเป็นครั้งแรกนะครับที่มีโอกาสเข้ามา ร่วมกิจกรรมนะครับในฐานะประธานในพิธีเปิดนะครับกิจกรรมทำนาโยนจริงๆแล้วผมเป็นลูกชาวนาโดยกำเนิดนะครับแต่ก่อนนั้นทำนาโดยการดำนะครับหรือเขาเรียกว่านาดำซึ่งวันนี้การทำนาปีของโรงเรียนการทำมาหากินวัดโพเฉลิมรักษ์วันนี้เป็นนาโยนซึ่งเป็นครั้งแรกผมมองว่าในการทำนาโยนนี่เป็นนวัตกรรมใหม่นะครับจากอดีตที่ผ่านมาคือนาดำ กว่าจะได้ต้นกล้าแต่ละต้นปักลงไปในดินถอยหลังเมื่อยล้าปวดหลังนะครับแต่วันนี้จะเห็นนวัตกรรมใหม่ที่เกิดขึ้นเป็นการโยนต้นกล้าขึ้นท้องฟ้านะครับแล้วก็โปรยลงมาซึ่งจะใช้เวลาสั้นและก็ได้งานที่มากดังนั้นเป็นนวัตกรรมที่น่าชื่นชมสำหรับผู้ที่คิดค้นเรื่องนี้และอนาคตมองว่าเด็กๆหรือพี่น้องกระดูกสันหลังของชาติคือชาวนา จะมีสิ่งเหล่านี้เข้าไปนะครับในการเพิ่มผลผลิตนะครับใช้ระยะเวลาสั้นแต่ได้ผลผลิตมากนะครับตัวนี้เป็นเรื่องสำคัญครับขอบคุณมากครับ
ครับ ตรงนี้ได้ถือว่าเป็นการสืบทอดเจตนารมณ์ของท่าน อดีตปลัดกระทรวงศึกษาได้มากน้อยแค่ไหนครับท่านครับ
ค่ะท่านดร.โกวิท วรพิพัฒน์อดีตปลัดกระทรวงศึกษาธิการเป็นผู้ก่อตั้งโรงเรียนนี้ขึ้นมานะคะเพื่อที่จะให้นักเรียนเนี่ยมีอาชีพติดตัวไปโดย ตามบริบทของท้องถิ่นเนี่ยคือผู้ปกครองพ่อแม่ส่วนใหญ่จะมีอาชีพเกษตรเป็นอาชีพเกษตรกรโดยการทำนาซะส่วนใหญ่นะคะก็คือเราก็สานตอบสนองเจตนารมณ์ของท่านมาจนถึงเป็นเวลา 27-28 ปีค่ะ
อันนี้ตรงสายเลยนะครับ เราจะนำสิ่งนี้ ลงมาช่วยนะครับ โรงเรียนได้มากน้อยแค่ไหนในวิชาการของด้าน เกษตรครับท่านครับ
ค่ะก็ในส่วนของสำนักงานเกษตรอำเภอนะคะก็จะเข้ามาในส่วนของกิจกรรมนะคะที่เป็นกิจกรรมในส่วนของยุวเกษตรกรนะคะก็คือ มาแนะนำนะคะให้เด็กๆนะคะ อนุรักษ์นะคะไม่ว่าจะเป็นด้านการปลูกข้าวนะคะหรือว่าด้านกิจกรรมด้านการเกษตรอื่นๆนะคะเพื่อให้เขาตระหนักถึงอาชีพเกษตรกรรมนะคะที่เป็นอาชีพพื้นถิ่นของอำเภอบางน้ำเปรี้ยวค่ะ
โรงเรียนในชุมชน จะดูดี หรือโรงเรียนในชุมชนจะโดนด่า ก็อยู่ที่ท่านนี้ เพราะรวมทั้งหมดไว้เลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะแต่ต้องรวมท่านผอ.ด้วยนะคะ
หาคู่กันดีมากเลย
ค่ะเราต้องโยนกันค่ะ
แล้วมาผมสื่อด้วยใช่ไหม คือ ถ้าชั่วต้องช่วยครบถ้าดีต้องดีทั้งหมดแม่นบอ
แม่นค่ะ
แต่ว่านี่เราพูดเล่นนะครับ สิ่งดีๆมันต้องเกิดขึ้นจากการร่วมแรงร่วมไม้ร่วมมือร่วมใจกันเท่านั้น วันนี้ฮะท่านพยายามอย่างเต็มที่แค่ไหนที่จะให้โรงเรียนนี้เป็นเอกลักษณ์เป็นอัตลักษณ์ตามที่ท่านอดีตปลัด ใฝ่ฝันไว้นะด็อกเตอร์ฮะท่านฮะ
ท่านดร.โกวิท วรพิพัฒน์ค่ะซึ่งท่าน เป็นผู้ก่อตั้งโรงเรียนนี้แล้วก็ ตัวของครูก็ เคยร่วมก่อตั้งกับท่านตั้งแต่แรกค่ะตั้งแต่อยู่โรงเรียนวัดโพเฉลิมรักษ์ค่ะเพราะนั้นก็เลยรักโรงเรียนนี้มากค่ะ พอเกษียณก็เลยมาช่วยโรงเรียนนี้พัฒนาต่อไปค่ะเพื่อดำรง ความที่ท่านต้องการให้โรงเรียนนี้เป็นโรงเรียนสำหรับเด็กและมีงาน จบไปแล้วมีงานมีอาชีพค่ะ
โรงเรียนที่หนูเรียนเนี่ยพึงพอใจไหม
พอใจครับ
พอใจนะ
ครับ
สิ่งที่หนูได้รับไปนอกเหนือจากที่เพื่อนเรียนมัธยมที่โรงเรียนนู้นเขาเรียนแค่ พวกพื้นฐานแต่ว่า เรามาเรียนสายช่างด้วยสายอาชีพเกษตรด้วยมันคืออะไร
อะไรครับ
แต่เราได้อะไรไปนอกเหนือจากไอ้เพื่อนไปเรียนที่นู่นนี่
ก็ ได้แบบ อาชีพอย่างนี้ครับ
อาชีพ
จบไปก็มีงานทำดีๆครับ
เหรอ <laughs> นี่ปั้นหน้าดูว่าจะได้พูดแบบนี้ได้นะ
จากใจครับ
จากใจจากใจ อันนี้ต่อหน้าผู้ปกครองนะครับ เมื่อกี้เราคุยกันนอกรอบโอ้ผมถามไปคำเขายวนกลับมาบานเตเลยฮะ คือเด็กรุ่นใหม่ใช่ไหม
ใช่ครับ
ต้องยวนไปยวนมาแล้วยกพวกตีกันเนาะ
ไม่ทำครับ
แจ๋ว <laughs> แล้วเมื่อกี้ลุงโยน ข้าวไปโดนเสื้อหนูเปื้อนแล้วเป็นไง
ก็ไม่เป็นไรครับ
<laughs> เนี่ยตอนหน้าให้อภัย
จะจำไว้ใช่ไหม
ครับ
เจอหน้าชกลุง
มีแผลครับ
โอกาสหน้าถ้าหนูเติบโตมีงานทำมีหลักฐานใหญ่โต หนูจะกลับมาช่วยโรงเรียนหนูไหม
กลับครับ
เนาะ
ครับแต่ต้องหางานให้ได้ก่อนครับ
นี่คือแล้ววันนี้สังคมมันปรับสังคมมันเปลี่ยนนะครับจำนวนเด็กก็ลดลงลดลง แล้ว สิ่งที่เราจะ ปรับเปลี่ยนตรงนี้ให้มันเข้ากับยุคสมัย ทำให้โรงเรียนนี้มันยืนยาวสืบไปโอกาสนี้มันมีไหมครับท่านครับ
ครับสำหรับโรงเรียนการทำมาหากินนี้นะครับ อยู่ในสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาฉะเชิงเทราซึ่งตรงนี้ ผมเองก็ถือว่าเป็นผู้บังคับบัญชาในส่วนของโรงเรียนในสังกัดรวมถึงท่านผู้บริการคณะครูบุคลากรทางการศึกษารวมถึงน้องๆนักเรียนตรงนี้ซึ่งปีนี้นักเรียนมีทั้งสิ้น47คนนะครับถือว่าเป็นโรงเรียนขนาดเล็กซึ่งตรงนี้ทาง กระทรวงศึกษาธิการ หน่วยงานต้นสังกัดไม่ว่าจะเป็นสวทเองสพมฉะเชิงเทราเองก็จะมา มีส่วนในการส่งเสริม สนับสนุนในเรื่องของงบประมาณที่จะอนุรักษ์ในส่วนของการทำนาซึ่งตัวนี้ถือว่าเป็นหนึ่งโรงเรียนที่มีจุดเด่นตรงนี้เป็นจุดขายอีกจุดหนึ่งซึ่งเป็นในพื้นที่บริบทตรงนี้จะทำนากันนะครับแต่ในส่วนอื่นนะครับที่จะส่งเสริมตรงนี้เราก็คงจะไป ประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องขององค์กรภาครัฐเอกชนบริษัทห้างร้านต่างๆนะครับในผลผลิตของเราเมื่อผลิตออกมาแล้วเราจะส่งต่ออย่างไรจะทำให้ผลผลิตของเรานั้น ได้ผลผลิตมากขึ้นและสิ่งสำคัญก็คือ เป็นการส่งเสริมอาชีพทักษะอาชีพหนึ่งของพี่น้องลูกๆชุมชนของโรงเรียนการทำมาหากินในครั้งนี้ซึ่งเป็น สิ่งสำคัญนะครับในส่วนนี้ซึ่งถือว่าเป็นกระดูกสันหลังของชาติคือการทำนานี่แหละครับ
ครับผมสุภาพนนยวงศ์ครับเป็นประธานศูนย์สปก.ของอำเภอบางน้ำเปรี้ยวนะครับแล้วก็เป็นหมอดินของ หมู่บ้านด้วยนะครับ ก็อยากเสนอรัฐบาลนะครับเรื่องของราคาข้าวขณะนี้มันตกต่ำแล้วก็ สินค้าผลิตภัณฑ์ของการเกษตรเนี่ยมันสูงขึ้นมากเลยนะครับ ตรงนี้ เกษตรกรไม่สามารถจะทำเองได้นะครับต้องช่วยให้รัฐบาลมาช่วยนั่นเองนะครับจะช่วยในรูปไหนก็อยู่ที่รัฐบาลนะครับ การสินค้าที่มันแพงมันมาถูกลงเนี่ยนะครับมันมีสองส่วนด้วยกัน อันถึง demand และ supply มันไม่ balance กัน เนื่องจากประเทศไทยเราพื้นที่มันมากครับพื้นที่ทำนางั้นผลผลิตออกมาจึงเยอะมากอ่ะล้นตลาด นะครับตรงนี้ต้องเกษตรกรต้องคิด ทำยังไงให้มันให้พอดีกัน demand และ supply อันที่สองรัฐบาลต้องเป็นคนขายให้เก่งกว่านี้ เพราะเรามีชาวนาที่เก่ง ผลิตข้าวได้เยอะมากอะนะครับนี่คือเราทำเองแต่เราขายไม่ได้เองนะครับก็ฝากรัฐบาลครับ
แถวนี้ไม่มีใครใหญ่กว่าผม
ผู้ใหญ่ อันนี้ที่อื่นอาจจะมีแค่ชื่อแต่ที่นี่มีนามสกุลด้วยนะ นามสกุลเป็นวัด ชื่อเป็นโรงเรียน ที่นี่ โรงเรียนการทำมาหากินนามสกุล
วัดโพเฉลิมรัก
<laughs> ท่านไปทุกที่ไม่มีนามสกุลโรงเรียนนะ ที่นี่มีนามสกุล ที่นี่วัด นามสกุลอะไรนะฮะโรงเรียนนี้นามสกุลอะไรฮะ
วัดโพเฉลิมรักครับ
เราจะช่วยกันสืบสานปณิธานของ
ดร.โกวิทวรพิพัฒน์
วันนี้ได้
คืบเดียว
แต่วันหน้า7 วา 3 ศอก เพราะนั้นสิ่งที่จะเกิดขึ้นนะครับเราตั้งปณิธานกันไว้ว่าเราจะช่วยโรงเรียนเราจะช่วยวัด เราจะช่วยสังคมและช่วยชุมชนนะครับให้เกิดความเสมอภาคแม้ไม่เท่าเทียมกัน ก็ขอให้ได้ บางเสี้ยวบางส่วนและไม่น้อยหน้ากันแม่นบอ
แม่นแล้ว
เอ้าฉะเชิงเทรา คนเขาขยันขันแข็งต่อสู้กันด้วยลำแข้งจนเข้มแข็งไม่อนาทรชีวิตจึงดีไม่มีเรื่องที่เดือดร้อนความจนและไม่มีงามงอนมีแต่ที่นอนที่อยู่ที่กินนะ ดาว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 ดำริมบางปะกงยังคงมีมนต์เสน่ห์สายน้ำขึ้นลงถ่ายเทใจไม่เควหลอกสมอนยังรักเนื้อเย็นยังเป็นและมันเมื่อวันก่อนใจพี่ไม่มีถ่ายถอนยังรักแน่นอนแม่บางปะกง เอาดาวดาวดาว ดาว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 ดำดาวดำดำ
ข่าวดีดี
กับพี่คำรณ
ขอบคุณพี่ป้านาอาขอบใจน้องยาการด่าหน้ามน ขอบคุณที่เป็นกันเอง